สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 39 แล้วนะคะ คลิปนี้ครูจะพาทุกคนมาฝึกคำศัพท์ ไม่เยอะนะคะ แค่ 4 คำ แค่ 4 คำเองนะคะ แต่ก็มี คำอธิบายที่จะต้องอธิบายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะคะ สัปดาห์ที่ 39 ภาษานอชเขาเรียกว่า uke 39 uke 39 ช่วงนี้นะคะ สัปดาห์ที่ 39 ก็ ใกล้จะถึง høstferie แล้วนะคะ høstferie ก็คือปิดเทอมช่วง høst ช่วงนี้นะคะ เป็นปิดเทอมช่วงแรกเนาะ ตั้งแต่เปิดเทอมมา ก็อาจ ที่นี่ høstferie เขาก็จะแบ่งกันนะคะ อย่างเช่นที่คริสเตียนซานที่ทางภาคใต้ที่บ้านครูอยู่ ก็จะปิดสัปดาห์ที่ 40 นะคะ บางแล้วก็สถานที่ต่อไปจังหวัดอื่นๆ ก็จะปิด สัปดาห์ที่ 41 เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดการ ปิดชนกันหลายๆที่นะคะ ก็จะได้แบ่งเบากันไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมนะคะ โอเค มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ argument argument ก็อันนี้ก็ หมายถึงว่าการที่เราแสดงความคิดเห็น ในการประชุมหรือการในการพูดคุยกันเนี่ย มันสำคัญมากๆที่เราจะต้องแสดงความคิดเห็นว่าเรามีความคิดเห็นในเรื่องนี้แบบไหน ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ว่าที่โรงเรียน ไม่ว่าที่ในกลุ่ม ประชุม ไม่ว่ากลุ่มผู้ใหญ่ก็ตาม แต่อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ การแสดงความคิดเห็นเนี่ย ที่นี่เขาจะให้ความสำคัญมากๆ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แต่คำว่า argument แปลว่าการแสดงความคิดเห็นที่มีเหตุผล ก็คือการมีเหตุผลในการพูดในการแสดงความคิดเห็นของเราว่า โอเค เราเห็นด้วยไหม ในเรื่องนี้ ในเรื่องที่ประชุมกันที่พูดคุยกัน หรือเราไม่เห็นด้วย เนื่องจาก อะไร ไม่ใช่แสดงความคิดเห็นขึ้นมาแบบลอยๆ แต่เราต้องมีเหตุผลที่จะมาสนับสนุนความคิดเห็นของเราด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า argument argument คำต่อไป คือคำว่า ytringsfrihet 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 แปลว่า การที่มีอิสระเสรีภาพในการพูด ในการเขียน ในการ แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเน้นส่วนมากก็ จะเน้นในการพูดนะคะ อย่างเช่น ที่ประเทศนอร์เวย์เขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่ เข้มแข็งนะ ครูบอกให้เลยนะคะว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ใช้การปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยแบบเข้มแข็งมาก เพราะฉะนั้นเขาบอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ย มีอิสระและเสรีภาพในการพูด แต่ไม่ใช่การพูดให้ร้าย พูดให้ อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสื่อมเสียนะคะ การพูดเนี่ยเสรีภาพในการพูดแปลว่าเราสามารถออกเนี่ยเหมือนคำนี้นะคะ ก็พูดในความเห็นของเรา เราคิดแบบนี้แหละ อาจจะเห็นแย้งกับคนอื่น แต่ไม่ได้ พูดเพื่อจะทำร้ายฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้ทำร้ายคนที่ฟังเรานะคะ แปลว่า หมายถึงว่า เช่น เวลาเราพูดถึงเรื่องการเมืองเนาะ โอเค กลุ่ม A นะคะ กลุ่ม R กลุ่มที่1กลุ่มที่1แล้วกัน พรรค R กับพรรค B นะกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2เราอาจจะชอบกลุ่มที่1เราไม่ชอบกลุ่มที่2เพราะว่าเหตุอะไร เพราะว่ากลุ่มเนี้ย ฉันไม่ชอบในเรื่องนโยบายเรื่องนู้นเรื่องนี้ ฉันชอบกลุ่มที่1มากกว่า เราสามารถมีสิทธิ์ที่จะพูด หรือบางทีการพูดคุยการอภิปราย การแสดงความคิดเห็น ถ้าเขามาถามความคิดเห็นเนี่ย ที่นอร์เวย์เราก็จะมีสิทธิเสรีนี้นะคะ แล้วถ้าในชีวิตประจำวันล่ะ เสรีภาพในการพูด อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ามี ผู้สื่อข่าว มี สถานี โทรทัศน์มาถามเราเห็น มาถามขอความเห็นเราว่า เธอรู้ไหมเนี่ย เขาจะสร้าง ถนนตรงเนี้ย เพื่อให้มันสะดวกสบายขึ้น เธอเห็นด้วยไหม เราอาจจะบอกว่าฉันเห็นด้วย เพราะว่าทางถนนหนทางจะได้สะดวกสบาย การเดินทางจะได้ ใช้เวลาไม่เยอะ หรือบางทีเราอาจจะ ไม่เห็นด้วยก็ได้ อ๋อ ฉันไม่เห็นด้วยหรอก เพราะอะไร ถนนปกติเราก็มีก็ดีอยู่แล้ว ไฟฟ้าก็สว่าง ก็ สวยงามก็สะดวกสบายอยู่แล้ว จะไปเสียงบประมาณเสียเงินในการสร้างทำไม จะไปทำลายธรรมชาติ ทำลายภูเขา ทำลายแม่น้ำทำไม อันนี้ก็คือเป็นเสรีภาพในการพูด การแสดงความคิดเห็นนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับตัวนี้ แล้วก็เสรีภาพในการพูดเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ ได้นะคะ ไม่ว่าจะออกสื่อ ไม่ว่าจะออกสื่อวิทยุโทรทัศน์ได้ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ราซิส เช่นการดูถูกเรื่องความเชื่อและศาสนา อันนั้นเราจะ ถือว่าเป็นข้อห้ามนะคะ เราจะ ไม่ได้พูดเรื่องนั้นนะคะ ก็ ละเว้นก็ไม่พูดซะดีกว่านะคะ ในเรื่องความเชื่อแล้วก็ศาสนา เพราะว่ามันจะ เซนซิทีฟ ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ โอเค สองคำนี้นะคะ ครูอธิบายยาวเลย เห็นไหมบอกว่า มีคำศัพท์ไม่กี่คำ แค่4คำ แต่อาจจะอธิบายเยอะนะคะ คำแรก argument argument คือการแสดงความคิดเห็น อย่าลืมว่าต้องมีเหตุผลมาสนับสนุนความคิดเห็นของเราด้วยนะคะ และคำต่อมาก็คือ ytringsfrihet ytringsfrihet ก็คือเสรีภาพในการพูดนะ คำที่3นะคะ likeverd likeverd นะคะ likeverd ก็คือความเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียม เท่าเทียมแบบไหน <laughs> ไม่ใช่ว่าสูงเท่ากัน ไม่ใช่น้ำหนักเท่ากันนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะ ความเท่าเทียม likeverd ก็คือหมายถึงว่าในระบอบประชาธิปไตยนะคะ เราอยู่ในประเทศที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยนี่ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันในเรื่องอะไรบ้าง ผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชาย เด็ก ก็จะมีสิทธิ์ ก็จะมีความเท่าเทียมกัน อย่างเช่นการแบ่งของ การได้รับการเอาใจใส่หรือ การ ถูกปฏิบัตินะคะ หมายถึงว่าการได้รับการปฏิบัติจากผู้ใหญ่หรือ องค์กรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะให้ความเท่าเทียมกัน อันนี้จะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เวลาที่เราไปเข้าคิวเนาะ เข้าคิว ซื้อของหรือรับอะไรสักอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่าอ๋อ ให้คนที่เราชอบก่อน ให้คนที่มาจากประเทศเดียวกันเราก่อน อะไรเงี้ย ไม่ได้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์มีความเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่าขึ้นไปรถประจำทางเงี้ย เขาจะเก็บ ราคาที่แตกต่างกันไม่ เขาก็จะดูตามอายุโอเคคุณมีสิทธิ์อะไรคุณเป็นผู้ใหญ่ต้องจ่ายเท่านี้นะคุณเป็นเด็กต้องจ่ายเท่านี้นะ โอเคคุณเป็นคนที่สูงอายุคุณจะได้จ่ายเท่านี้นะ ก็จะมีความเท่าเทียมกันที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะมีความเท่าเทียมกัน และคำสุดท้าย demonstrasjon demonstrasjon นะคะ demonstrasjon ก็คือการ ชุมนุมของกลุ่มคนแปลว่าหลายคนนะคะแปลว่าหลายคนก็คือการชุมนุมกันเช่นคนหลายคนมารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ ประท้วงนะคะการประท้วงการชุมนุม ก็หมายถึงว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะคะมาชุมนุมกัน มาประท้วงมาเรียกร้องสิทธิมาเรียกร้องในเรื่องที่เขามีความต้องการตรงกัน อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าการ ประท้วงการชุมนุมนี่จะมองในด้านลบเสมอไปนะคะ พูดถึงการที่การชุมนุมการที่คนมาเรียกร้องให้รัฐบาลเห็นความสำคัญให้รัฐบาลช่วยเหลือ อันนี้ก็คือกลุ่มคนกลุ่มนี้มีความต้องการเหมือนกันถึงมาชุมนุมกันแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้อง สิทธิประโยชน์เรียกร้องสิ่งที่เขาอยากจะได้นะคะ ที่นอร์เวย์ การประท้วงการชุมนุมถือว่า ไม่ได้ผิดกฎหมาย <laughs> ถือว่าทำได้นะคะแต่ต้องทำใน ด้วยความที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่ใช่ว่า ทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายสถานที่หรือทำลายสถานที่หรือการเป็นประท้วงที่รุนแรงอันนี้ก็ถือว่า อันนี้ก็เลยกติกามาเพราะฉะนั้นการประท้วงการชุมนุมที่นอร์เวย์ก็ถือว่า ไม่ได้ผิดกฎหมายทุกคนมีสิทธิ์ได้ กลุ่มคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมแล้วก็ประท้วงได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตนะคะก็คือให้สงบให้เรียบร้อยประท้วงแบบสงบเรียบร้อยนะคะ ทบทวนนะคะ likeverd นะคะ likeverd ก็คือความเท่าเทียมกัน อันนี้ไม่ได้แยกว่าเป็นคนชาติไหนเชื้อชาติอะไรนับถือศาสนาอะไรมีเพศอะไรมีอายุเท่าไหร่ หรือคุณมาจากประเทศไหนไม่เกี่ยวกันทุกคนต้องเท่ากันนะคะ คำนี้ demonstrasjon demonstrasjon ก็คือการประท้วงการชุมนุมเรียกร้อง บางสิ่งบางอย่างที่กลุ่มคนนั้น อยากได้หรือกลุ่มคนนั้นมีความ คิดความเห็นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์4คำ <laughs> คำศัพท์4คำแต่อธิบายค่อนข้างยาวนะคะเพราะว่า ในเรื่องพวกนี้ก็คือจะอยู่ในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่ง ขอใช้เวลาอธิบายเพราะว่าบางทีถ้าเป็นน้องๆที่มาเรียนอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็เลยพยายามยกตัวอย่างให้เห็นนะคะเพื่อที่จะ ให้เข้าใจวันนี้ดีกว่า ฟังไปแล้วก็งงนะคะใช้เวลามากขึ้นแต่เข้าใจนำไปใช้ได้เลยถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ ดูแล้วมีคำถามอยากแชร์ประสบการณ์อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุข กับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ